ป้าดพี่น้องป้องไปคุณแม่ คุณแม่ไปหามื้อนี้นั่น โอ้โหชิโลของคุณยายอีกแล้วจ้า หากลับมาฮอด อืมตำบักหุ่งอะไรกินเฮา
จะเป็นตัวใหญ่แท้
กวดกระตาแล้วดู เอาไปหาจิโร่ได้ฮอดปลาพี่น้องป้องปลาย ปลาก็ได้นะคะ ปลาของ อืมจักอะไรเป็นอะไรอ่ะ ปิ้งไก่ปิ้งกาน่ะ ข้าวก็เป็นของหมา
อืม
เฮาสิตำมักหุ่งจ้าคุณแม่ อืมเพิ่นสิเก็บยางผักเพิ่นเก็บมาพี่น้องป้องปาย
จะเป็นตัวใหญ่แท้
อื้อหือ ป่นกินมันอึดกับป่นกินอ้า
คุณแม่ป้า จะระดากต้นแท้
คนต้นอื้อหือ สิได้แล้วมันสิเห็นซะบ่นี่ปีกจนบ่หุ่มก้น
ต้นกระต้นแต่เด็กคุณแม่ค่ะ
อื้อหื อน้องดาว
เพื่อเจ๊
เพิ่นมาหากินข้าวใส่ของน่ะเคยเอามา
เอากับบ่มีแนวกิน
จิหล่อซาโตเบิดปี
เอาก็เลยมานำนำมากินตำบักหุ่งพี่น้องมา
อื้อหื อ เตรียมตัวขายนะคะใครอยากซื้อก็ซื้อเลย
ขายให้หนูแน่เด้อมีเงินอยู่บ่บัดนี้ มีก็เบิด
ซื้อเมื่อหนากับอีเมลแล้วไปพูดเออก็ให้เราแสนหนึ่ง จ้างกินซื้อกินนับเบิ่งฮอดร้อยก็ให้แสนหนึ่ง ท่านได้เศร้าโตแสนหนึ่ง เพิ่นไปบอกเมียเพิ่นได้เศร้าโตอีกเลย ตัวนี้ของลูกเคยพี่น้องเอ้ยตัวนี้ของแม่เฒ่า
อืม
เอ้าจะไปเป็นไผเด้อ คือได้จักร้อยคุณแม่นะ
ได้หลายได้หลายสิได้ของคุณแม่นะ
คนต้นมาต้นที่ได้ของคุณแม่
เออ คุณแม่แล้วได้หลาย
นี่ของ ของลูกเคยเพิ่นของคุณแม่ ใบใหม่ลายผมมาจากตรงนี้ตัวนี้
ตัวนี้ก็ได้หลาย
ไปหาตำมะฮุ่งก่อนไปหาผักมะฮุ่งก่อน
คุณน่ะ
สบายดีจ้าพี่น้องสบายดี
คุณน่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านเลยจ้า มื้อนี้ก็มาตามสารเทือนแม่แก้วคือเก่าพี่น้อง ได้พื้นหนึ่งมื้อนี้เฮ็ดกินก็ เมื่อย ปวดเอว คุณยายน่ะป้าป้าอันสะอาดไปนะ
ปวดอีกเลย
กวดน้ำจีหลอไปแล้วก็อยากตายมาก
ไปด้านใดนี่
พอได้เงินใช้เพิ่นว่า เอาไปไหนขายดอก
ไปด้านใดเนาะนี่เนาะ
หนูสิจาม
ซื้อกินดอก
หนูสิจาม้
โอ ยจ้าไป
ว่าสิไปตำบักหุ่ง กินได้ปลาน้ำอีก
ตำมะฮุ่งนี่ละสู้กันกิน
กิน
นั่น ยาดีกับพ่อก็บอกไปน้ำ เจ้ากินเขาวอยู่ไรยามมาเช้านะ โอ้ยแนวมัน กินข้าวจี่อีก จะได้จ้ะ จีบน้ำกับบ่ลง พาน่ะไปน้ำหมูเซย บ่ได้บอกเขาบ่จ้ะ ยาตัวเฮาเอาน่ะนะบ่ถือไปนำไปหากินนะ
ไปแนะนำต้อง
ตัวเฮาเอามาเด้ อืมเอาน้ำลูบลง ยาเคี้ยวจะอย่าปาไหมจะอยากไปนะ อาสันก็บ่ต้องไป อืม
นี่ลงลบถิ่มน้ำเลยบาดนี้โอ้ย มันจะเลอค่ะ
ห่วยถึงเจ็บสันหลังถึงหยังเลย คันกระเพาะเป็นนะ ถ้าเรากระเพาะคือการทำได้ตำหงประดันยังก็ตำกว่าจะนี่กินข้าวสู้ว่าซ่าน หยุดกินเลยค่ะกระเพาะกินไม่ได้ ประดันให้หมูตำขวดทนี่แห้งโคตรแล้วจ้ะ
โอ้ย
แนวมัน
ลงลบถิ่มเลย
โอ้ยสะบัดบอนี่แถะบอมีดก็ดี
ง่ายเด้
นี่ต้องบกเขา
เอาลงก็บ่ได้ก็ไปลงลบถิ่มซ้ำก็บ่ได้ซ้ำบัด
บ่ได้ซ้ำคิดนะ
ตัวเปิดตัวสบายดีเปิดลบเลย
จะไปกู้เอา ฮะ ซื้อมาแต่เก็บหมักนาว
มักอื้อ
มาคือ
เฮาสิเอาไปขาย
มาคือของเอาปื้อ
ของเฮานี่ยังบ่
ซื้อหนึ่งได้ของเฮาอยู่หน้ากันยังคือกันเอามาหนึ่งกินอีกละ หากว่าท่านไหนแก้ของเฮานะ
ว่าสิเอาไปขายหมากนึงว่าสิเอาไว้ใช้แกงหน่อไม้หมากนึงเอามานึงเหอะ
เอาขวดอยู่เพื่อนซองหวยบ่
เอออยู่เฮือนก็มีตัวนี้ปิดเอาใหม่
เอามาแต่เพื่อนนะ โอ้ยพี่ไผ่พ่ออยู่เพื่อนซองหวย พอสิแกงน้ำใหม่กิน มันแก่อยู่บ่ มันเหลืองอยู่
เจ เจ
ถ้ามันเหลืองมันจะแซ่บ เฮ้อ บอกอีผ้านะออกมาป้อนเขาตู้แน่
ตอนนี้เราก็ลงมาติดต้นมะนาวเลยจ้ะพี่น้อง
พอเอาปลาเขาตู้แน่ไปปิ้งกินนะฮะ ปิ้งตำแจ่วแซ่บได้ปลานะก็ได้
เลยบ่ได้ลงซ้ำลบถิ่มเบิดเลย
เฮ็ดคือตอนมาหุงยายเพิ่ง มีดไม่เข้าค่ะพี่น้องเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง
หานะ
สามสิบชิ้นเต็มถาด หาหมักนาวบัดนะ นาวน้อยนะจ๊ะ มะนาวน้อยใส่ค่ะ ไปล้างก่อน แซ่บหรือบ่แซ่บเด้ เฮ็ดหนาอยู่บ่พี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนครัว มันหกปันยังบ่ ดูสิคะ อื้อหือ ตำใส่ อ่าตอนปลาร้าแล้วก็ มะเขือ ต้องครกใหญ่ๆเบิดหน่วยหนึ่งเลย ลูกหลาย คนตำอยากเป็น แล้วนี่แล้วไปตำอยู่ในงานนะ จนเมื่อยเบิดมือ อืม
แม่ครัวตำบักหุ่ง
ไม่กลัวตำแต่มันหมอตำกับสูงโพดพี่น้อง
ตำบักหุ่งครกใหญ่
อืม
หอมหิวข้าวเด้
พวกหิ้วเขาเขาแล้ว
เอ้า ข้าวใหม่
ชิมดู ปลาแดกปรุงมีน้อยหนึ่งชิม
แซ่บ
พอดี มาเลย เดี๋ยวจะปรุงใหม่เลย เป๊ะๆค่ะพี่น้องจ๋า ยวกทีเดียวพอเลย
ไหล
ฟ้า จับลูกจับ โอ้ยเอาถ่ายรูปให้แน่ถ่ายนี่ <laughs> น้องดาวถ่ายเนี่ย
ข้างหลังนั่นติล่ะ
เอา
กล่องเฮาบ่แจ้ง
โอ้ย ตายรุ่นบัดนี้พี่น้องบอกไป ไปเร็วๆ ผู้ เข้ามานั่งกิน มาน้องดาว
ซิมซิม น้องฝากใส่
ทิบเข่าได้สลูก
แซ่บแล้ว
เออจะ
นั่งให้มันตรงศาสตร์หน่อยสิลูกสองสาว ตูดไปอีกเคยถอยหลัง หมู่ทางนี้ได้สิบรินางศาสตร์ แล้วอะไรพี่น้องเอ้ยป๊าดโพดโพอันนี้บ่มีไผแก่หมักกะทินแก่ใส่อีกเลยเห็นบ่
ไม่ต้องแกะงามแล้ว
อืม หมากอันนี้น่ะจะกินกับตำหมักหุ่งค่ะ
มากินกลาง
ไม่เป็นตาแซบเลยแต่แซบค่ะ ไม่เป็นตาแซบแต่แซบ
ตำหุ่งบ้าน
กินหลายคนแซ่บ
แซบ ชิมก่อน
อันนี้คือน้ำลายแหละ
อืม
มาเด้อ
มาเริ่มเริ่มเอ้ยมามา
ตำหุ่งบ้าน
อืม ไปใช้
แม่น้องว่ามันเรือแล้วเอามากินในเด้อลาวอะเอามะนาวไปปลาไว้อยู่ตลาดเด้อ
ไป
บ้านจ้า
น้องฟ้า เจ็บกินได้บ่เจ็บคอ
อ่ะลืมเลย
หืม
มากินข้าว
น้องฟ้าเจ็บคอ
หากันมาวางลงลืมเลย
น้องไผ่
อีแม่
ว่างยัง
เหยียบจีดอกตัวเอง
อืม
ลืมเลย
อ่าเดินเห็น
เดี๋ยวพ่อจะเก็บกิโลซะ
เมาแต่ไทย
ไป
บางมาเรียกง่าย
เราเห็น
ออกมาแต่หน้าวัน
สีสีมากินก้า
มา
สีสีเบิ่งมากินก้า
ซีซีมากินกัน มา
แม่
กินข้าวนะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อได้เวลากินแล้วกินแล้วก็ไปตำสาดต่อเนาะ
มากินจ้า
อาหารผู้ตำสาดจะแบบนี้ล่ะ เมนูส้มตำแบบบ้าน
มันยังอะนะ
ๆตะวันมากินข้าวลูกมา ไม่ใช่ผมไม่อยู่ อืม มาแม่
ฮอดแล้ว
ไหว
มาตีหมูเด้อมากินข้าวเด้อ
แป๊บนึง บูสบายคำใหญ่จะใหญ่เลย
อืม
อือหือ กินหัวหมูลูก
เด้อ
ไม่กินข้าว เจียวบองบอก อืมง่ายร้านของกินหัว
อืม ไว้ไว้คือแล้วแต่
คุณยายใส่เสื้อ
ล้มตายก็หล่อแล้ว
ใส่
สวยงาม
อืม
เลยเลย
เดี๋ยวก็ร่ม
เสื้อให้มาเลย
นี่แหละ ก็
มามามา โอเค
เราก็จะติดแย่งแต่ที่ติด
เออ
สองคนเลย
สองคนพุทธเขาก็แต่พี่แต่มวย พุทธตั้งแต่หน้าใหญ่ไปเลาะลงไปนั่นแต่นั่น เสียงเขาจันจันลีเขาก็ได้ไล่แหละยังเลาะลงใต้อยู่ได้หันลงใต้ก่อนเฮาหาน่ะ
เขามาขายแม่เลยเรา
ค่ำแล้วก็จะมา
ถามโมงจักโมงเหรอจะถามอะไรพวกนี้บ่ซื้อโมง
หวาน
ลูกก็ไปหาสู่